สวัสดีจ้าพี่น้อง เอามะม่วงมาให้ดูจ้ะ มะม่วงเมืองนอกเป็นแบบนี้จ้ะ ลูกน้อยลูกใหญ่ ลูกในยูโร กว่าๆจ้ะ ไม่ถึงสองยูโร เนาะ ลูกหนึ่งก็ เกือบร้อยเนาะ เกือบร้อยบาท มีแต่มะม่วงแบบนี้แหละจ้ะกินนี่ จะหามะม่วงบ้านเรากินไม่ได้หรอก ถ้ามีก็ อยู่ร้านเอเชียเนาะ เราก็แพงจ้ะ แบบนี้พอกินได้จ้ะ ไม่หวานมาก เนื้อก็จะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ เอามาให้ดูเฉยๆจ้ะ เอามาให้ดู บางทีซื้อก็ไม่โชคดีดอกจ้ะ บางทีซื้อมาเหมือนเขาแช่แข็งมาน่ะมันช่ำนี่นี่เป็นแบบนี้จ้ะ โอ้ลูกมันใหญ่โพดมือฉันก็จับมัน <laughs> ไม่ไหว บางทีเราพอเรามาปอกน่ะมันช่ำแบบว่า เหมือนกับว่ามันเย็นมาก มันอยู่อยู่ในห้องเย็นมาเนาะ เขาใส่ห้องเย็นมา หรอกมันก็ มาโซนน่ะเขาเรียกมันโซนเนาะ เป็นแบบนี้จ้ะ กล้องฉันคือไม่ชัดหึ มันก็กล้องไม่ชัด บางทีซื้อมาแล้วก็ มาปอก เห็นแล้วก็สูน อันนี้มันก็ เห็นแล้วดีใจเลยจ้ะ เพราะว่าโชคดี <laughs> ทุกที่ซื้อนะ โอ้ย ซื้อ ยิ่งลุงซื้อนะไม่เป็นเลยจ้ะ ลุงซื้อนี่ ขนาด ทับทิมลุงซื้อแบบเปลือกแห้งแห้งนะมาให้ฉันน่ะ <laughs> ข้างในจ้ะ มันจะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ ซุปก็ไม่อร่อย มันก็ หวานนิดๆจ้ะ ไม่ถึงกับหวานหวานเนาะ ว่ามีดเขามือมีดคม ลูกหนึ่งได้หลายๆเนาะ ว่า ถ้าไว้มันสุกมากมันก็ไม่อร่อยพี่น้องมันเนื้อมันฟอได้ยินไหม เนื้อมันฟอได้ยินแบบเวลาหั่นอ่ะดัง ได้ยินไหมน่ะน่ะ น่ะ เนื้อมันฟอจ้ะ บางทีไว้ว่าว่าจะให้มันสุกๆเผื่อมันอร่อยว่ะโอ้ยไว้แล้วเนื้อ เละเลย ว่าลูกหนึ่งได้จานหนึ่งเลยจ้ะ มะม่วงบ้านเราอร่อยกว่าเนาะไม่ต้องไปหาแนวไปปลูกจ้ะ มะม่วงเมืองไทยอร่อยกว่าจ้ะ แต่ฝรั่งเขาเอาทำขนมเขาก็เอาอย่างนี้แหละจ้ะ เขาไม่รู้จักมะม่วงอร่อย <laughs> ถ้าเขาได้กินมะม่วงบ้านเรานี่โอ้โห แบบนี้ก็ดูดกินจนเกลี้ยงหมดแล้วถ้าเป็นมะม่วงบ้านเราน่ะเนาะ เคยซื้อมาฝากเขาเขาก็ดูดจน เม็ดสะอาดเลยจ้ะนี่ นี่แหละจ้ะ ผลไม้เมืองนอกเนาะ เหมือนบ้านเราคนละแบบคนละอย่างกันจ้ะ จ้าพี่น้อง เอามาให้ดู <laughs> ว่าอยู่นี่ได้กินมะม่วงแบบนี้จ้ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะสวัสดีจ้า